สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ โอ้โหดูสิครับแห้งแล้งจริงๆเลยครับ ที่นี่บ้านหนุ่มสุรินทร์เองครับผม ดูสิ บรรยากาศร้อนสุดๆเลยครับ หญ้าไม่มีให้วัวให้ควายกินเลยครับ แห้งไปหมดเลยครับมองไปทางไหนก็แห้ง ฝนไม่ตกเลยครับช่วงนี้ ร้อนมากๆครับ ช่วง บ่าย 4 โมงแล้วครับตอนนี้ ใกล้จะเย็นแล้วครับ ดูสิแห้งแล้งมากๆเลยครับ โอ้ มีนกพิราบด้วยครับ นกพิราบเต็มเลยครับผม ดูสิ เห็นไหม นั่นนะ นกพิราบหากิน ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาชมทุ่งนาอีกแล้วครับบรรยากาศยามบ่ายครับ ดูความแห้งแล้งของที่บ้าน ที่จังหวัดสุรินทร์ครับผมดูสิ อยู่บ้านโคกบูนครับผมหมู่ 10แห้งแล้งมากๆเลยครับ เดี๋ยวเดินไปดูนกหน่อยครับผม นกพิราบเยอะมาก นั่น บินแล้วครับบินแล้ว บินไปแล้ว ตกใจ โอ้แต่ร้อนมากๆเลยครับช่วงนี้ช่วงบ่ายๆครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ร่มมานิดหนึ่งแล้วครับผม เมื่อกี้ร้อนมาก ก็ ใกล้จะเย็นแล้วครับ เริ่มมีชาวบ้านเอา วัว ไล่วัวกลับบ้านบ้างแล้วครับผม ก็เหลือเป็นบางตัวครับที่เจ้าของก็ยังไม่มาเอา ก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็แห้งแล้งเหมือนกันครับดูสิ ช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยครับ อากาศก็ร้อน วัวควายก็หาหญ้ากินยากครับ แห้งดินแห้งครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน มีก้อนเมฆอยู่บ้างครับ บังแสงอาทิตย์ช่วยได้หน่อยครับผมทำให้ครึ้มลงมาหน่อยครับ ฝั่งนี้เขาไถนาแล้วครับ ไถทั้งดินแห้งๆอย่างนี้เลยครับผม ไถนารอฝน บรรยากาศยามบ่ายครับผม ก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับผม เย็นแล้วครับ วัวเริ่มเดินกลับบ้านกันแล้วครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเลาะท้องทุ่งนาครับผม กับบรรยากาศหน้าแล้งครับผม ก็ประมาณนี้ครับ มองไปที่ไหนก็แห้งแล้งไปหมดครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกครับผมพอดีมีก้อนเมฆมาบังแสงอาทิตย์ช่วยได้หน่อยครับผม ดูครึ้มไปหน่อย แต่ก็ยังร้อนเหมือนเดิมครับวัวควายก็เริ่มเดินกลับบ้านกันหมดแล้วครับผมกลับบ้านกันแล้วครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้ครับผม พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้วครับผมนี่หมู่บ้านอยู่ข้างหน้านู่นครับวัวควายก็กลับไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม